มาค่ะ มาคุยกันเรื่องเทรนด์อสังหาริมทรัพย์ปี 2023 หรือปี 2566 กัน ทุกคนคิดว่าปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ มาดามมองว่าตลาดปีหน้าเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะแนวราบเนี่ยมาดามว่าก็น่าจะยังไปได้อยู่พอสมควรนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบบ้านหรูเหมือนกับที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหรูอาจจะมีทั้งภาพจริงแล้วก็ภาพลวงตาจากกลุ่มผู้ซื้อที่เราก็ได้ยินข่าวกันอยู่นะคะ อันนั้นก็อาจจะเป็น demand ที่ไม่ได้มีความมั่นคงและก็ยั่งยืนอะไรมากนะคะ แต่ว่าราคาของโครงการนะคะที่เปิดตัวใหม่เนี่ยมาดามมั่นใจว่าราคาน่าจะสูงขึ้นพอสมควร ทำไมล่ะคะ เพราะว่าตอนนี้อันดับแรกก่อนเลยปรับอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเข้าไปละ แน่นอน labor cost เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ อันดับที่2ก็คือดอกเบี้ย ตอนนี้ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็อันดับที่3ก็คือในส่วนของต้นทุนวัสดุก่อสร้าง ยังไงมีปรับขึ้นแน่นอนนะคะ ตามอัตราเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งเขาก็ forecast กันไว้ว่าก็น่าจะมีประมาณอย่างต่ำก็ต้องมี 15% นะคะในการปรับขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของต้นทุนต่างๆของฝั่ง developer เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนกำลังซื้อนะคะก็ คิดว่ากำลังซื้ออาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าที่ควร อันนี้พูดถึง segment ที่เป็น affordable ก่อนนะคะ เพราะว่า หนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ยังสูงมากที่ 90% นะคะ สูงสุดในประวัติการ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นพวกหนี้ก้อนใหญ่ๆ หนี้รถ หนี้บ้านอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตัวนี้ก็ยังเยอะอยู่ แต่ถ้าดูจากเศรษฐกิจภาพรวมโดยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คิดว่าอาจจะมีแรง drive และแรงขับเคลื่อนมาจากภาคการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่า กลุ่ม service ต่างๆ ซึ่งเป็น key business หรือว่า key factor หลักนะคะใน sector อุตสาหกรรมต่างๆของประเทศไทยเรา อาจจะมีกำลังซื้อกลับมาจากต่างชาตินะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คนจีนที่เราโฟกัส คิดว่าน่าจะมีต่างชาติจากประเทศอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าพวกตลาดตาม Resort Destination นะคะ อย่างพัทยาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า positive side กลับมาละนะคะ แล้วก็ในส่วนของตลาดภูเก็ตนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่ากำลังคึกคืนมากขึ้น หัวหินเหมือนกำลังเริ่มจะกลับมานะคะ แล้วก็เชียงใหม่ที่ช่วงโควิดเนี่ย น่าจะแบบหลับไหลกันไปช่วงนึง แล้วก็มีหลาย developer จีนไป invest แล้วก็ต้องหอบเสื่อ ผืนหมอนใบกลับบ้านไปอะไรเงี้ย ก็มีเช่นกันนะคะ ก็ต้องลองมาดูค่ะ แล้วก็ต้องดูว่ามันจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลืออีกไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ LTV นะคะ ซึ่งปีหน้าไม่ได้มีการ support ไม่ได้มา unlock LTV แล้วนะคะ สำหรับคนที่ซื้อบ้านเกิน 10 ล้านขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะต้องแบบหา cash flow มาเพื่อ buffer ในส่วนที่จะต้องจ่ายล่วงหน้านะคะ 10-30% อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็บ้านมือสองอะไรเงี้ย ก็อาจจะลำบากกันนิดนึง แต่ว่าบ้านมือใหม่ มือแรกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้ impact มากกับในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้คือมาดามคิดว่าภาพรวมที่มาดามมองอยู่อะค่ะ ไปแล้วค่ะ กับ Madamliving ค่ะ